สบายดี สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนเนาะ สบายดี FC ทุกคน อันนี้กำลังเฮ็ดหยังนี่เนาะ ผูกแขนพี่น้อง คือผูกแขนเด้พี่น้อง ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาว แม่นบ่ คุณอา ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวบ่
แก้วหลานเขย ลูกหลานของพวกเฮาเด้อ ทั้งแก้วทั้งดอกหมดทุกคนทุกเด้อ เอ้า สา
สาธุ ให้ผู้เฒ่าผู้แก่ผูกแขนให้มันจั่งมั่นจั่งยืนพี่น้อง
โอ้ย ได้ ได้ต้องมั่น
ตายหนาเด้อ
โดย โดย ไปแล้ว
ที่ให้ตายหนาเด้อ
มื้อนี้พ่อแม่ตานาย
อิหยังนาง
ทางใต้มีผู้มาช่วยเฮือเจ้าเด้อ ทางเหนือมีผู้มาช่วยชาติเจ้าเด้อ ทางข้างมีผู้มาช่วยดอกไม้เงินดอกไม้คำเด้อ นอนหลับให้โตได้เงินหมื่น นอนตื่นได้
โอ้ย บ่ทันให้เงินให้คำซ้ำ ขออนุญาตเด้อ
จื่อได้ จื่อได้นะครับ จื่อกันเว้าได้เด้อ
โอ้ย
แม่ใหญ่ก็บ่เห็นหุ่งบ่ แม่ใหญ่
สั่นก็สั่นโพด
จ้ะ
ได้แล้ว
ก็แม่ใหญ่นี่แหละ คือว่ายามเนี่ยเนาะ เจ้าเฮ็ดอีหล่ออยู่บ่
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ แม่ญิงคือกัน ผู้ชายคือกัน ให้อยู่ดีมีแฮง ผัวเดียวเมียเดียว ให้ฮักให้แพงกัน เข้าบาดอยู่ดีมีแฮงมา
เอาเงินใส่นี่ก็ได้ บ่ใส่ใส่ก็ได้ ใส่นี่ก็ได้ ใส่ขันก็มี
เอาใส่ ใส่
จับขันโลดแหละ
จับขันโลดเฒ่า
จับเอาขันนั่น จับขัน เอาเด้อ รอยให้ดอกนี้ให้ดอกนี้ ผู้ไปนับจับกันให้ลูกให้หลานเด้อ ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ จากนี้ต่อไป ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีแหละ จากนี้ไปเด้อ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบมือให้ได้แหวนค่าล้านเด้อ จากนี้ต่อไปเด้อ หมู่โตพากันออกจากบ้าน ป้อหมู่โตป้อให้เงินให้คำเด้อ
สาธุ ให้สมพรปาก
พ่อมาปั้นยาเนี่ยเด้อ
แก้วก็มาหุ้มหน้าหุ้มตากันนี่แล้ว จังว่าพ่อใหญ่อยู่นำ
นี่แม่บ่
อันนี้แม่บ่ อันนี้พ่อ บ่เห็นหน้า เฮาบ่ได้เฮ็ด ผูกแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าผูกแขนจับ ผูกแขนฮับจับแขนบาย อันคู่ชีวิตจั่งสิมั่นจั่งสิยืนพี่น้องเอ้ย จั่งสิมั่นจั่งสิแก่น ອັນລີ້ຈົກນັ້ນໃບມົນໆນະເດີ້ ລີ້ຈົກທາງຫຼັງນະເດີ້.
ຄືກັນລະກັນ ກ່ອນໄຂ່ມື້ແຕ່ງ.
ໄປ ພໍ່ດອງຜູກບາດນີ້.
ໃຫ້ດອງ
ໂອເຄ ນີ້ແຫຼະ.
ເອົາໃສ່
ໃຫ້ດອງທັງແມ່ຍິງຜູກກ່ອນ.
ດອງທັງແມ່ຍິງຜູກ. ມືດໄດ້.
ເອົາທາງໃນບາດນີ້ລູກ.
ແນວນີ້ຄັນມັນມີສະຫຼວແນວນີ້ ແນວນີ້ມັນບໍ່ຊັດ ເຫັນບໍ່?
ພໍ່ໃຫ້ແມ່ເຂົາແດ່ເດີ ແມ່ໃຫຍ່ ແມ່ມັນໃຫ້ພໍ່ມັນແດ່ເດີ.
ເນາະ.
ເອົາ
ມີແຮງ ສ້າງລູກຂຶ້ນໄດ້ເນາະ.
ຜົວເມຍກໍຊ່ອຍສ້າງຊ່ອຍສາ ຊ່ອຍກັນເຮັດຊ່ອຍກັນຫາແຫຼະ ບັດນີ້ກໍໄດ້.
ຍັງກໍຕ້ອງຫຼັງກອງຖືແມ່ເຖົ້າເງິນຍັງເອົາບໍ່ເປັນ.
ຖືອັນໄມ້ເທົ້າຍອດທອງກະບອງຍອດເພັດບໍ່?
ຖືໄມ້ເທົ້າຍອດທອງກະບອງຍອດເພັດ.
ຢ່າມາຕີຫົວກັນເດີ ຊ່ອຍກັນເຮັດຊ່ອຍກັນຫາ.
ເບິດແລ້ວແມ່ບໍ່ໄດ້ຜູກຈ້ະ. ແມ່ໃຫຍ່ຜູກໃຫ້ເດ້ເນາະ ແມ່ໃຫຍ່ຜູກໃຫ້ເດ້.
ຕູດໜ້າເຫຼືອຫຼັງ ຕູດຫຼັງເຫຼືອໜ້າ ໃຫ້ລູກຊາຍດຽວເນາະ.
ຜູ້ດຽວ ພະເຈົ້າເອີຍ ພະເຈົ້າໄດ້ຜູ້ດຽວເບີດ ໄອ້ນ້ອງພະເຈົ້ານັ້ນ.
ຂ້ອຍໄດ້ ໂອ້ຍ
ເປັນໂລ
ດີເລີຍເນາະ.
ເປັນໂລພຸ້ນຂ້ອຍ
ໄດ້.
ຜູ້ຊາຍກໍໄດ້ ໄດ້ ໄດ້.
ຜູ້ຊາຍກໍໄດ້
ຜູ້ຍິງກໍໄດ້
ໄດ້ ຄົນແຕ່ງມາແນວນີ້ເນາະ.
ກິນແມ່.
ຜູ້ລະຄຳສອງຄຳ ຈ້ຳ ປ້ອນກັນນຳ ປ້ອນກັນນຳ ປ້ອນກັນທຳໄມລະ?
เออ หวานแหววกันนะแม่
พี่น้องเอ้ย แซว
โอ้ย ป้อนใส่ไผใส่มันก็ได้สิป้อนกันแน่เนาะ
อายหน้าแดงเลยพี่น้องเอ้ย
ธรรมดาแล้ว เจ้าบ่าวเจ้าสาวขึ้นใหม่ เขยใหม่เนาะ
เด้อ เขยใหม่นะเด้อ อย่ากินคำใหญ่เลยเด้อ
อย่ากินคำใหญ่หลาย
อย่ากินคำใหญ่หลาย
พาข้าวคูณได้แม่เฒ่าดอง
โดย สาธุ
แจ่วกับเกลือกับ โดย มันละมันดี เออ กัดมันเค็ม โดย ข้าวสารก็ได้ พาข้าวค้ำ พาข้าวคูณแหละ พาข้าวก่อตำอิดแหละ
โดย
พาข้าวก่อ
ก่อใหม่
พาข้าวค้ำ พาข้าวคูณเพิ่นว่า
เป็นสิริมงคลพี่น้อง พาข้าวโตนี้ กินพาแรกของคู่อันบ่าวสาวขึ้นใหม่พี่น้องเอ้ย เจ้าบ่าวเจ้าสาวใหม่ นี่คือพาแรกเลยพี่น้อง
บ่กิน
พาສ້າງພາສາ เอากิน งับๆ พี่น้อง
เอา
จักลูกไผ
นี่ลูกกัน
เออ มาแต่พุ่นเลยเนาะ
โดย มาแต่
นี่ลูก
ในดอง
หลานในดองนั่นแหละบ่
มันแม่นความน่ะนะ
เอามือขึ้นหน่อย พอสิให้พรบาดนี้
ให้พรบาดนี้พี่น้อง
เออ เอา อันนี้ก็ให้ลูกหลาน สร้างครอบสร้างครัว สร้างลูกขึ้นเด้อ
สาธุ
สร้างเพียงตีนให้ขึ้นเพียงหัว
สาธุ
เด้อ เจ้าเด้อ
สาธุ
สาธุ
เจ้า เจ้าเด้อ ต่อไปเด้อ
สาธุ
ให้พวกเจ้าได้ขึ้นเฮือนขึ้นชาติต่อไปเด้อ
สาธุ
คิดใจมีความหมายแค่นี้เด้อ เมียเว้าให้ผัวเซา ผัวเว้าให้เมียเซา บ่ให้โต้บ่ให้ถยงกัน แล้วไป
สาธุ
พออยู่บ่
สาธุ
แล้ว แล้ว
สาธุ เอากิน พาข้าวหมั้น พาข้าวยืนพี่น้อง
ไป ไปหลิ้นนำเนย
กะอันนี้คือดองทางแม่ญิงแม่นบ่ เป็นแม่ของเจ้าสาวบ่
อันนี้ เออ แม่น
อันนี้คือแม่ของเจ้าสาวพี่น้อง
อันลูกชายนั่นเด้ มานำแม่ย่า เออ
เขาไปร่วมกินนำคือกัน
ดองทางผู้หญิง สวัสดีทุกผู้ทุกคนที่เข้ามา
เดินทางกลับแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย อำลาพาจากพี่น้อง หนีปะแล้ว
เมือแล้ว บ่ได้มาส่งเฮาได้ ก็เมือแล้วคือเก่า
อ้าว เมือแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เดินทางกลับแล้วพี่น้อง ได้เวลาเดินทางกลับแล้วเนาะ โอ้ย เอาขึ้น ນັ່ງລົດອີໂກ້ພີ່ນ້ອງ ອີໂກ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄຮລັກວີໂກ້ ບໍ່ແມ່ນວີໂກ້. ຄວັກກັບໃຜ?
ເຖົ້າຫັ້ນນະ ໃນໃສ ໃສເຖົ້າໂຕນະ.
ມາ ມາ ເມືອໄປ
ເມືອ. ອ້າວເອີຍ ອາດຈະຄືບໍ່ຄວັກອັນນັ້ນນະ ມານຳແດ່ຊັ້ນນະ.
ເມືອ ເມືອ.
ເພິ່ນຊິຢູ່ພີ້ບໍ່?
ໄປ ຍັບໄປ. ໂອ້ຍ
ກັບກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍຊິເດີນທາງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ເບິ່ງທາງໄງກຸ້ມເອົາຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ.
ວ່າເຂົາຊິແນວໃດເດ້ເນາະ.
ຄລິບນີ້ຂໍລາໄປກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຝາກກົດໄລກົດແຊແດ່ເດີ
ຊິບອກແຕ່ເຮົາ
ຝາກຕິດຕາມໃນຄລິບໜ້າ ເຈີກັນພີ່ນ້ອງ.
ແຕ່ວ່າ ບາຍບາຍ ເຮົາກໍຈະບອກນີ້ຊິຫາ.